สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เรามาทำนายกันดีกว่าว่าพระพิฆเนศนะคะ ท่านจะบอกอะไรเรา โดยไพ่แบ่งออกเป็นใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 และใบที่ 4 ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ขอให้ตั้งสมาธิก่อนในการเลือก เพิ่งเลือกแล้วนะ ค่ะ ใบที่ 1 นะคะ เรียกว่าคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ อาจจะมีโอกาสมีลูก มีน้อง หรือมีในเรื่องของโครงการอะไรใหม่ๆก็ได้ด้วยนะคะ แต่เป็นในเรื่องของการที่ว่าค่อยๆเริ่มต้น ค่อยๆเติบโตมากกว่านะคะ หรือจะเจอในส่วนของคู่ชีวิตหรืออะไรต่างๆที่เป็นเด็กอะไรพวกนี้ได้หมดนะคะ เพิ่งเลือกใบที่2นี่เอาแล้วสิ รางวัลปลอบใจเพิ่งมาแล้ว เขาบอกว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ตามที่คิดได้ตามที่หวังนะคะ พระพิฆเนศท่านให้พร เพราะฉะนั้นพระพิฆเนศค่ะ อย่าลืมนะคะ <laughs> ใบที่3นะคะสำหรับท่านที่เลือก อันนี้ต้องระวังมีปัญหากับแฟน ระวังมีปัญหาในเรื่องของการที่ว่าความรู้สึกอะไรต่างๆ คืออันนี้ไพ่มันหมายถึงแฟนคนรักใช่ไหม แต่จริงๆมันอาจจะหมายถึงในหลายเรื่อง เช่นว่าเฮ้ยเราไม่อยากออกจากงาน เฮ้ยเรายังรู้สึกดีกับเขาอยู่ หรือบางครั้งเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันน่าจะไปต่อกันได้นะ เรายังทำธุรกิจกันได้ หรืออะไรต่างๆมันได้หมดค่ะ คือเห็นป่ะมันคือเราอะค่ะ เป็นฝ่ายที่ว่าอาจจะเสียใจ อาจจะพยายามเหนี่ยวรั้ง อาจจะพยายามยื้อมากกว่านะคะ เพราะว่ามันคือเพิ่งจะบอกจริงๆนะ คนเราแต่ละคนนะคะ มันรักไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นพออีกฝ่ายหนึ่งเขาหมดใจอย่างเงี้ย อีกฝ่ายหนึ่งยังรักอยู่ มันก็เลยกลายเป็นภาพแบบนี้อะค่ะแต่จริงๆมันตีความได้หลายอย่างเนาะ อันนี้เผอิญว่ามันเกี่ยวกับความรัก แต่ความจริงมันอาจจะหมายถึงในเรื่องของการเงิน เรื่องของธุรกิจก็ได้ เช่นเราพยายามเหนี่ยวรั้ง ทั้งๆที่เรารู้ว่าธุรกิจอ่ะ มันไม่ได้กำไร แต่ใจเรามันชอบอาชีพนี้ไง เข้าใจใช่ไหมคะ คือมันไม่แปลกนะ บางคนสามารถทำอาชีพที่รักและทำให้มีเงินได้ แต่บางคนทำอาชีพที่รักแต่เงินมันไม่ดีไง แต่ใจมันรัก ดังนั้นผึ้งก็มองว่าคุณจะต้องทำอาชีพหลักก่อน เพื่อให้มีเงินไปเสริมในส่วนของอาชีพที่คุณรักนะคะ จะประมาณนั้นมากกว่า ในส่วนของใบที่3ที่เลือก โอ้แป๊บ โอ้โห ใบนี้จ้ะ เขาบอก เอ้ย ใบที่4นะคะ ใบที่4 โทษทีนะคะ ใบที่4เขาบอกว่าคุณต้องทำความสะอาดหิ้งพระ ให้ความเคารพนะคะ หรืออาจจะมีการบูชาหรือสวดมนต์ก็ได้กับในส่วนของเทพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็เทพเทวาทุกพระองค์นะคะ ไปแก้ตรงนี้ก่อนแล้วชีวิตคุณมันจะดีขึ้น ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าลำบากเหนื่อย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วรู้สึกขยับขยายไม่ได้เงี้ย เป็นเพราะว่าตรงนี้แหละคุณขาดการดูแลเอาใจใส่นะคะ ไปลองทำเสริมดวงนะค่ะ ยังไงผึ้งก็ขอบคุณพระพิฆเนศนะคะ ท่านเจ้าสัวบันดาลทรัพย์นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยมีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ สาธุสาธุสาธุทุกท่านค่ะ ก็ท่านไหนสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้ค่ะ ที่เพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ